ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้อยู่ในเกม Valorant นะครับ ซึ่งเมื่อเช้าก็มีการอัปเดตนะครับ ระบบ Night Market เข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ นี่เลยนะครับ N ใน 25 วันนะครับ ซึ่งตอนนี้เรายังไม่ได้เปิดนะครับ ก็เราจะมาเปิด Night Market แบบเร่งรัดรวดเร็วนะฮะ เราจะไปเริ่มกันที่ของสีเขียวก่อนละกัน โอ้ แต่มีสีทอง 2 อันอยู่นะ เริ่มด้วยของสีเขียวครับ ไป เป็นโอเปอเรเตอร์ครับ สุดยอดเลยฮะ เริ่มด้วยของสีชมพู ขวาร้ายซ้ายดี โอ้โห เป็น c r y o t e s i s นะครับ วันเดล วันเดลน้ำแข็ง มาแล้ว 1 อัน แล้วมันลดแค่ 200 นะครับ มันลดแค่ 200 point ไม่ถึงซะด้วยซ้ำนะ 12% โอเค เราไปลุยกันต่อที่สีชมพูอันที่ 2 ครับ จ้าจ้าแดด้า Under City จัดครับ ลดสับ 33% นะ แต่มันไม่มีเอฟเฟกต์ เป็น skin ที่ไม่มีเอฟเฟกต์นะครับ ปล่อยผ่านฮะ โอ้ my god ของดีสุดที่เปิดมาหรือเปล่าเนี่ย เมกะพัง Ghost นะครับ เป็น Ghost ที่ดีเลย แล้วก็ยิงดีเลยนะครับ ลดไปตั้ง 41% เนี่ยนะ แต่เรายังเหลือมีด 2 อันมาให้เราลุ้นกัน โดยเริ่มที่อันแรก Let's go ครับ โอ้โห เป็นมีดโอนี้ ลด 14% ครับ ลดมาแค่ 500 นะครับ 500 VP ตลาด Nice Market ตลาดเกลือ Market ของอันสุดท้ายครับ ต้อนรับคริสต์มาสนะ เทศกาลคริสต์มาส Snow Forward Jingle Bell Jingle Bell เรียบร้อยฮะ ใน Market ตลาดเกลือของผม แล้วตลาดเกลือของพวกคุณเป็นยังไงกันมาแชร์กันได้ ครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตาม คอมเมนต์กันมาได้นะครับ ว่าตลาดของคุณเกลือขนาดไหนนะครับ นานๆจะมาที มาดีๆหน่อยก็ไม่ได้นะ